พี่น้องชาวราศีตุลครับในช่วงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 เส้นทางของเดอะซันเส้นทางของความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์อำนาจวาสนาบารมีอยู่ในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในราศีตุลครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจพี่น้องที่อยากจะรู้เรื่องดวงพี่น้องที่อยากจะได้แนวทางของชีวิตเข้ามาดูกันได้ครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุลก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางชีวิตการแก้ไขปัญหาต่างๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับเส้นทางการงานการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็น Chariot Chariot คือการเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นเกินการเดินหน้าท้าทายปัญหาสู้กับปัญหานะครับ พี่น้องชาวราศีตุลอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ จะสร้างอนาคตตัวเอง การงานก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นบางคนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงงานบางคนต้องมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงเดือนกรกฎาคมสะสางปัญหาแก้ไขปัญหาสร้างโอกาสใหม่ๆหรือไม่ก็จะมี การศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างอนาคตต่อไปด้วยนะครับบางคนก็จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างที่จะมากขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเดือนนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเส้นทางของการงานนะครับเป็น The Sun The Sun คือดวงตะวันดวงอาทิตย์ที่เจิดจ้าขึ้นมา เส้นทางดวงชาวราศีตุลนะครับ จะมีโอกาสผ่านอุปสรรคท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ผ่านวิกฤตได้นะครับ สำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่เจอปัญหาเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีไม่มีงานทำมีความตกต่ำในชีวิต พอในเดือนกรกฎาคมท่านก็จะพบเส้นทางใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา การงานของท่านก็จะดีขึ้นเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านกำลังรอคอยงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสที่จะได้งานทำบางคนก็อยากจะสร้างอะไรดีๆขึ้นมาในช่วงนี้ก็จะได้พบโอกาสนั้นด้วย งานเติบโตงานมั่นคงมีความรุ่งเรืองและนอกจากนี้นะครับยังเพิ่มด้วยอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับเป็นสถานการณ์ที่ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วพบกับความมั่นคงนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับชาวราศีตุลในเส้นทางของการงานนะครับเป็น2ถ้วย เข้าใจซึ่งกันและกัน การติดต่อการเจรจาการงานข้อตกลงสัญญาทั้งหลายทั้งปวงมีความสำเร็จนะครับคือต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันจะติดต่อการงานใดๆก็จะได้รับความสำเร็จนะครับและก็จะเชื่อมโยงถึงองค์ประกอบด้านอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีตุลมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7เหรียญ7เหรียญคือการบริหารการจัดการนะครับแม้ว่างานของท่านโดดเด่นชื่อเสียงเกียรติยศแต่ว่ารายรับรายจ่ายมีเข้ามาต้องจัดการต้องบริหารทั้งสองด้านนะครับรับมาอย่างนี้ใช้จ่ายอย่างไรลงทุนอย่างไรดูแลอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์นะครับ ก็คือต้องทำงานดูแลเกี่ยวกับการเงินด้วยความรอบคอบวางแผนกิจการต่างๆด้วยความรอบคอบเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เงินสร้างอะไรดีๆขึ้นมาแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเส้นทางของการเงินเป็นสี่เหรียญนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับการจัดการการบริหารการอดออมการรู้คุณค่าของเงิน ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีตุลมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับลงทุนด้วยความรอบคอบบริหารเงินด้วยความระมัดระวังแล้ว ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับกับความร่ำรวยผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับมี Hermit นะครับ Hermit คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เส้นทางของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่เจออุปสรรคในเรื่องของการเงินท่านจะพบทางออกทางแก้ปัญหาได้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นรวมทั้งท่านก็อาจจะมีจิตใจใน ในส่วนที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลพัฒนาตนเอง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีเวลาเจออุปสรรคท่านก็จะผ่านได้นะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะพบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆมีโอกาสดีเกี่ยวกับการเงินในอนาคตด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญเป็นเรื่องของการเงินแต่เป็นเรื่องของความรักที่ยังต้องรอคอย นะครับแม้ว่าครอบครัวมีทรัพย์สินมีรายได้นะครับแต่ว่าความรักต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนคนที่รอคอยความรักอยู่ก็เช่นเดียวกันนะครับรอคอยด้วยความหวังไม่หมดกำลังใจนะครับสำหรับคนที่รอคอยโอกาสยังมีครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของการงานนะครับงานมาตลอดครอบครัวของชาวราศีตุลนะครับงานประจำทำอยู่แล้วอาชีพเสริมอาชีพอิสระก็ตามมาอีกเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสำหรับความรักก็น้อยลงไปนะครับในช่วงนี้ต้องทำใจและเข้าใจในเหตุและผลของกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น3ดาบนะครับ3ดาบคือข้อที่ควรระวังนะครับเพราะว่าปัจจัยด้านอื่นๆนะครับก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมต้องระมัดระวังอารมณ์จิตใจความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นบ่อกเกิดของการที่จะมีความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆมีเหตุผลอดทนบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วโอกาสต่างๆก็จะดีขึ้นสำคัญคือใจนะครับในช่วงนี้ครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหาและทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับเป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหา สำหรับคนที่เจออุปสรรคนะครับยังมีทางออกยังมีเวลาที่ท่านจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้คลี่คลายปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจอยู่นะครับเส้นทางดวงมีทางออกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานก็จะมีโอกาสดีจะได้งานทำแก้ไขปัญหาของการงานได้อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะคลี่คลายท่านมีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จในอนาคตเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสดีในการที่จะคลี่คลายปัญหาการเงินได้นะครับมีรายรับมีรายได้ และก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นความรักก็มีโอกาสจะสมหวังแบบช้านิดหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับนี้เป็นเรื่องของการคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหารวมทั้งสำหรับคนที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีท่านก็จะมีโอกาสมีเวลาในการฟื้นฟูสุขภาพในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5เหรียญนะครับนี่ก็เรื่องข้อควรระวังรายจ่ายนะครับท่านอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบที่ไม่รู้ตัวบ้างนะครับเพราะฉะนั้นบริหารเงินด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เจอปัญหาเวลาที่จู่ๆมันก็เจอรายจ่ายเข้ามาแบบที่เราไม่อยากจ่ายหรือว่าจำเป็นต้องจ่ายขึ้นมานะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในทิศทางแนวทางชีวิตนะครับมาดูกันว่าเป็นอะไรครับเป็น3ถ้วยนะครับมีความสำเร็จ ในเวลาที่เหมาะสมที่ถูกต้องที่ควรนะครับคือโอกาสต่างๆก็จะเต็มเข้ามาในช่วงนี้ความสำเร็จในเรื่องของการงานความสำเร็จในเรื่องของการเงินความรักยังมีนะครับท่านที่รอคอยโอกาสจะสมหวังการงานก็จะสำเร็จเป็นรูปธรรมมีงานที่เข้ามาตลอดนะครับมีชื่อเสียงมีความลงตัวของชีวิตการเงินก็จะมีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นและคนที่รอคอยความรักก็จะมีความสมหวังนะครับนอกจากนี้ยังมีคำว่างานเลี้ยง มีงานรื่นเริงมีคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีในความสำเร็จของชาวราศีสิงห์จำนวนมากด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์แนวทางชีวิตเพิ่มเติมนะครับสำหรับสิ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาดูกันนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นที่ดี สำหรับชาวราศี ตุลนะครับ มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นมีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาและก็ ลงรายละเอียดได้นะครับการงานเริ่มต้นงานได้การเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินความรักก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเส้นทางของการงานและแนวทางชีวิตท่านจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นมาอย่างมากทีเดียวนะครับมีชีวิตที่มีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยเดินทางบางทีก็เดินทางไปต่างประเทศด้วยชีวิตมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานได้รวดเร็วมั่นคงขึ้นมีความสมบูรณ์มากๆนะครับส่วนเรื่องของการเงินถ้าจะมีการจัดการการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบระมัดระวังการลงทุนการดูแลการเงินทั้งหลายทั้งปวงจะมีความมั่นคงขึ้นนะครับและนอกจากนี้ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับอาจจะเป็นจุดอ่อนจุดด้อยจุดที่มีปัญหาที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับใจเย็นๆอดทนรอคอยความรักนะครับงานมางานเยอะเวลาให้กันและกันก็อาจจะมีน้อยลงไปใจเย็นๆระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือไม่ความไม่พอใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับขอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วท่านก็จะพบแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวก็จะมีความมั่นคงกลับมาเข้าใจได้กันได้นะครับคือความสำเร็จโอกาสที่ท่านจะต้องแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆยังมีนะครับคลี่คลายปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จพบกับโอกาสใหม่ๆในเส้นทางของการงานการเงินความรักรวมทั้งการเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆยังมีเสมอนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุก เรื่องนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับคนที่ดูก็ดูเพื่อสร้างกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางของชีวิตนะครับอย่าเชื่อโดยที่ท่านไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้มองให้ลึกๆไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ตัวท่านลงมือทำนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนจงได้พบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์และมีชีวิตที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ไม่ดีขอให้ผ่านพ้นให้ได้นะครับแล้วก็พบกับความรุ่งเรืองมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ